ครับวันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนบุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอหนังสือเรื่องสามก๊กนะครับถ้าเพื่อนๆ เอออยากอ่าน ก็ สามารถไปซื้อได้ตรง ทางออนไลน์หรือว่าทางร้านหนังสือก็ได้นะครับ มันจะมีเป็นเซตด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆซื้อแบบไม่ใช่เซตก็ได้นะครับ สามก๊กนะครับมันจะเกี่ยวกับ ก๊กทั้งสามก๊กครับที่แย่งชิงแผ่นดินกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมบอกนะครับว่า ให้คะแนนเท่าไหร่เรื่องนี้ ก็ไปดูตอนท้ายคลิปได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่คือเล่มหนึ่งนะครับ เล่มหนึ่งจะเกี่ยว คนที่อยู่บนหน้าครับเขาชื่อเล่าปีนะครับ เราไปแนะนำตัวละครกันเลยครับ เล่าปีนะครับเป็นเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นเกิดที่เมืองตุ้งกวนสาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและเตียวหุยเป็นคนตรงไปตรงมารู้จักผูกมิตรหาผู้คนด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาได้รับความเชื่อถือมากจากจำนวน จำนวนมากครับจากคนจำนวนมาก เตียวหุยเกิดที่เมืองตุ้งกวนมีอาชีพขายหมูร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับเล่าปี่และกวนอู กับกวนอูและมีอุปนิสัยใจร้อนแต่เป็นนักรบที่มีฝีมือ กวนอูเกิดที่เมืองฮอตังไกเหลียงถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เป็นพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่มีงานมังกรเขียวเป็นอาวุธคู่กายเชี่ยวชาญการต่อสู้และรักความยุติธรรมสามพี่น้องอะครับ เขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานครับสาบานที่ต้นท้อที่หนึ่งของ เตียวหุยนะครับ เต้เฮียนเป็นอาจารย์ของเล่าปี่และกองซุนจ้านครับเขาบอกกันนะครับว่าเล่าปี่และกองซุนจ้านนะครับ เขาครับรักกันเหมือนพี่น้องเลยครับแล้วก็อาจารย์ของเขาก็คือเต้เฮียนคนนี้แหละครับ โฮจินแม่ทัพใหญ่สมัยราชวงศ์ฮั่นยุคหลังครับ กองซุนจ้านเกิดที่ตำบลลิงจือเมืองเหลียวสีเป็นลูกศิษย์ของเต้เฮียนพร้อมกับเล่าปี่ และเป็นผู้ปราบโจรต่างเผ่า อันนี้ก็จะเป็นก๊ก ของเล่าปี่ก่อนนะครับเรามาดูกัน ที่โจโฉก่อนมาพบกับอีกก๊กหนึ่งนะครับเป็นก๊กหลักของโจโฉครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูทำอะไรของเขาดีกว่าครับ เกิดที่ตำบล จอกวนเมืองไพก๊ก เดิมเป็นแซ่แฮหัวแต่บิดา ได้ไปเป็นลูกบุญธรรมของขันทีโจเถงจึงเปลี่ยนมาเป็น แซ่โจ มีไหวพริบรู้จักปรับตัวได้ดีทำให้ความสามารถ ฟันฝ่าผ่าสถานการณ์คับขันต่างๆมาได้ แฮกวาตุ้นเป็นลูกน้องของโจโฉนะครับเว่นเซียวเป็นเพื่อนสมัยเด็กของโจโฉนะครับแล้วก็เป็นทายาทก็ เป็นทายาทของขุนนางด้วย กลุ่มสิบขันทีนะครับจะเป็นกลุ่ม ที่ใกล้ชิดฮ่องเต้มีอยู่สิบคนจึงเรียกว่าสิบขันที เจียวกกและน้องเป็นแกนนำของ กลุ่มโจรพกผ้าเหลือง พระเจ้าเล่นตี้นะครับเป็นฮ่องเต้หลักที่สองของราชวงศ์ฮั่น นักรบในสมัยราชวงศ์ฮั่นยุคหลังมีอัปนิสัยโลภมากเลยละกันขอโทษด้วยนะครับคนนี้ชื่อต่างโตะครับ พบกับอีกก๊กหนึ่งนะครับก๊กนี้ครับเป็นก๊กหลักของซุนเกียนชื่อว่า ง่อก๊กนะครับ เกิดที่เมืองหนองง่อมีชื่อเสียงด้านไม่เกรงกลัวใคร จนเป็นที่ล่ำลือได้ฉายาว่าพยัคฆ์แห่งกังตัง ย้อนไปก่อนนะครับก่อนจะเริ่มเรื่องความ เชื่อของหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าแผ่นดินนะครับมันแยกจากกันยังไงนานๆมันก็ต้องมารวมกัน ถ้ามันมารวมกันยังไงมันก็ต้องแยกออกจากกันนะครับ ช่วงปลายราชวงศ์โจนะครับแผ่นดินจีนเหมือนเป็นเขตหัวเมืองครับจนกระทั่งจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับรวมเข้าด้วยกัน กลายเป็นราชวงศ์จิ๋นนะครับ ประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ปลายราชวงศ์จิ๋นนะครับ เกิดที่ ยุคระหว่างราชวงศ์ โย่ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับแห่งเซียงหยีกับราชวงศ์ฮั่นแห่งเล่าปังครับห้ามขัดแล้วก็แย่งชิงอำนาจกันครับ ในในที่สุด ก็รวมกันเป็นราชวงศ์ฮั่นครับเมื่อประมาณสองร้อยสองปีก่อนคริสตศักราชครับ ในตอนที่ราชวงศ์ฮั่นมันเริ่มจะล่มสลายแล้วนะครับขณะ ตอนนั้นนะครับราชวงศ์ฉินก็เริ่มก่อตั้งครับ แต่ว่าความสามารถของพระเจ้ากวนอีทำให้ราชวงศ์ฮั่นกลับมา ดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็หลังสมัย พระราช พระราชเจ้าเออไม่ใช่พระเจ้ากวนอูตีนะครับเรียกว่าฮั่นยุคหลังครับปลายฮั่นยุคหลังนะครับเกิดการ แย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับ ฝ่ายไทเฮาครับจึงทำให้ ขันทีมันมีอำนาจเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็คุณกรมที่กลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มขันทีที่ มุ่งหาประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ในตอนที่ราชกรนะครับลำบาก ความรุนแรงก็เกิดขึ้นแล้วก็บ้านเมืองจึงต้องเปลี่ยนแปลง แล้วก็รอคอยวีรบุรุษ ยืนหยัดขึ้นมาเพื่อกอบกู้แผ่นดิน ขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็น episode หนึ่งนะครับเราจะมีหลายๆ episode นะครับไปลองดูกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ คิดยังไงบ้างครับสำหรับผมนะครับเรื่องนี้ครับถ้ารวมๆผมให้ เก้าคะแนนครับ เพราะว่าในการบอกตัวละครนะครับ บางตัวมันก็ไม่ได้บอกว่าที่แท้จริงนะครับทำให้เพื่อนๆอาจจะงงๆกันนะครับแต่ว่ากันในหน้าตัวละครตัวอื่นก็ละเอียดมากๆเลยครับ เรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงก็ ประมาณ แปดเลยนะครับมันรุนแรงสำหรับเด็กนิดนึงนะครับ เออถ้าเด็กต่ำกว่าสามขวบหรือสามขวบอะครับไม่ต้องอ่านนะครับอาจจะรุนแรงสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็คะแนน ความเล่าละเอียดก็ผมให้สิบคะแนนเลยครับเพราะมันเล่าละเอียดมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า ก๊กสามก๊กเนี่ยครับเขามาสู้กันยังไงเขาปราบโจรพวกผ้าเหลืองได้ไหม ก็ ไปดูกันได้เลยนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ